วันนี้เรามาทำแป้งโดกันค่ะ แป้งสาลี เกลือป่นครีมออฟทาท่า น้ำมันพืช เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว ลุยกันเลย เทเกลือลงไปละลายกับน้ำอุ่น คนให้เกลือละลาย และใส่น้ำมันพืชลงไป คนให้เข้ากัน <laughs> ใส่ครีมออฟชาชา ลงไปในแป้งสาลี นำส่วนผสมทั้งสองมาผสมกัน
เอามือลง
ขยำขย
เอามือที่ถนัดก่อน
ำนวดจนเป็นก้อน นี่เสร็จแล้ว แบ่งเป็นสี่ส่วน ใส่สีตามที่เราต้องการ นวดแป้ง เสร็จแล้วค่ะ เรดสีแดง orange สีส้ม สีชมพู green สีเขียว
ไปด้วยสิลูก
เสร็จแล้วเล่นกันเลย
ว้า วนี่แป้งโดทำเอง เลิศ เอาวัน